สุทิสา ถาน้อยนะคะ ก็ปัจจุบันก็เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษาของคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการสถานวิจัยเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางการแพทย์ค่ะ ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานในเรื่องของ ตัว เราเรียกว่าสารสำคัญจากในขมิ้นนะคะเคอร์คูมิน แล้วก็สารสำคัญจากในน้ำมันรำข้าวก็คือ oryzanol นะคะ คือเราพัฒนา product อันนี้ขึ้นมาเป็นในรูปแบบ mixture ก็คือ gamma oryzanol plus เคอร์คูมินนะคะ ซึ่ง เราได้ทำการทดลองในส่วนของ gamma oryzanol เนี่ยค่ะ ที่ทุกคนรู้จักดีนะก็จะมีคุณสมบัติในการที่จะต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ ปกป้องระบบประสาทอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเคอร์คูมินก็มีคุณสมบัติเด่นนะคะ ก็คือในเรื่องของการต้านการอักเสบนะคะ แล้วก็รวมถึงต้านอนุมูลอิสระด้วยตามที่งานวิจัยที่ผ่านมา เราก็ได้พัฒนาในรูปแบบ ของ นวัตกรรมในเชิงนาโนเทคโนโลยีในรูปแบบ solid dispersion เพราะว่า ในส่วนของ เวลารับประทานเข้าไปเนี่ยค่ะ ในรูปแบบปกติเนี่ยจะต้องใช้ปริมาณมากนะคะ เพื่อที่ จะให้มีสารสำคัญ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือด้วย ใน การที่จะผ่านเข้าสู่ระบบประสาทอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ ยากค่าการละลายน้ำเนี่ยน้อย ก็เลยพัฒนารูปแบบนาโนเทคโนโลยี เพื่อเป็นระบบการนำส่งโดยท่านอาจารย์วลีนะคะ จากคณะเภสัชที่ช่วยพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ คิดว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ในปัจจุบันเนี้ยคนเราเนี่ยนะคะ ในช่วงโควิด ที่ผ่านมาเศรษฐกิจต่างๆ รวมทั้ง ในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยพบว่า คนเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าเนี่ยค่อนข้าง เยอะมากมากมากเลยด้วยซ้ำนะคะ ทั้งตัวจาก สถิติของประเทศไทยเอง แล้วก็สถิติของ WHO ซึ่ง ยาที่ใช้ในการต้านโรคซึมเศร้าเนี่ยค่ะ มันจะเป็น ในเชิงของสารเคมี แล้วก็ในก่อให้เกิด side effect หรือว่าอาการข้างเคียงเกิดขึ้นได้นะคะ เราก็คิดว่าเราจะพัฒนา สมุนไพรหรือว่า พืชธรรมชาติของไทยอย่างไรที่จะเพิ่มมูลค่าด้วย แล้วก็นำมาสู่การที่จะให้ไปบำรุงสมอง แล้วก็ลดภาวะซึมเศร้าด้วย ก็เลยเป็นที่มาที่ ในการนำ gamma oryzanol กับเคอร์คูมินนะคะ มาพัฒนาในรูปแบบของนาโนเทคโนโลยีคือ solid dispersion เพื่อให้นำส่งนะคะเข้าสู่ระบบประสาทได้ แล้วก็ทำให้ไปลดภาวะซึมเศร้าได้ ซึ่งงานวิจัยของเราอะค่ะ เราก็เริ่มทำมาตั้งแต่ในหลอดทดลองที่เป็นเซลล์นะคะ ก็พบว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะมีฤทธิ์นะคะในการที่จะลดแล้วก็พัฒนามาสู่ใน สัตว์ทดลองค่ะซึ่งสัตว์ทดลองก็แสดงผลให้เห็นว่ามีฤทธิ์เนี่ย ในการที่จะลดภาวะซึมเศร้า ในสัตว์ทดลองโดยเหนี่ยวนำให้สัตว์ทดลองเนี่ยมี stress hormone ที่สูงขึ้นและแสดงการซึมเศร้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูว่าแล้วเมื่อเทียบกันกับยาแผนปัจจุบัน เราใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยมาเป็นตัว เปรียบเทียบด้วย พบว่า อวัยวะข้างในอะค่ะ ของสัตว์ทดลองอะค่ะของ product เราเนี่ยนะคะไม่มีความเป็นพิษ ไม่มี toxic ไม่มีความเป็นพิษต่อเซลล์เลย แต่ในขณะที่ยาแผนปัจจุบันนะคะก็ยังพบความเป็นพิษต่อระบบอื่นๆ นั่นคือเป็นที่มาของอาการข้างเคียงที่แสดงออกมาเนี่ยค่ะนั้นผลตรงนี้ก็เลยทำให้เราก็ขอสนับสนุนทุนต่อยอดในการปีนี้ค่ะกำลังทำอยู่ก็คือวิจัยในอาสาสมัครสุขภาพดีค่ะในเรื่องของการลดความในเรื่องของการเพิ่ม ความจำเพราะว่าในอาสาสมัครสุขภาพดีก็คือ เพื่อดู ผลก่อนว่า จะมีผลต่อร่างกายต่อคนหรือไม่ เราก็ มีการพัฒนาขึ้นมา เพราะในตอนที่ทำในสัตว์ทดลองนอกจากเราพบว่ามีการลดภาวะซึมเศร้าแล้ว ยังพบในการที่จะเหมือนบำรุงสมองนะคะก็ ในเรื่อง ความจำอีกด้วยค่ะ ก็ในอาสาสมัครสุขภาพดีก็จะมาดูในเรื่องของ toxic หรือความเป็นพิษต่างๆเนี่ยก่อนว่ามีผลไหมแล้วก็เราก็เลยดูในเรื่องของการบำรุงความจำไปด้วย เพราะว่าในเมื่อ ฤทธิ์ของ product ของเราเนี่ยนะคะสามารถที่จะ ต้านอนุมูลอิสระบำรุงสมองได้เพราะฉะนั้น ก็จะสามารถทำให้ ดีขึ้นได้ แล้วก็รวมทั้งอาจจะทำให้นอนหลับดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ สุขภาพของอาสาสมัครเนี่ยดีขึ้น ตอนนี้ก็ เฟสนี้อยู่ในระหว่างการทำในอาสาสมัครสุขภาพดีค่ะ ซึ่งเราคิดว่าถ้าตรงนี้เป็นเฟสที่ดีต่อไปอาจจะนำไปสู่การที่ ใช้หรือทดสอบกับที่มี ภาวะที่ซึมเศร้าหรือใช้ร่วมกับยาแผนปัจจุบัน เพราะเราก็ในเฟสนี้เราก็มีคุณหมอนะคะจันเพนมาช่วยดูด้วยในช่วยประเมินด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่กำลังทำอยู่และคาดว่าถ้ามันเป็น Product นะคะที่สามารถที่จะ ช่วยนะคะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับ ประเทศได้ด้วยนะคะทั้ง ในส่วนของข้าวที่มาเป็นน้ำมันรำข้าวแล้วก็มาเป็นสารแกมมาโอริซานอลรวมทั้ง ตัวของขมิ้นชันที่มาเป็นสารสำคัญคือเคอร์คูมินก็จะเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับ ประเทศไทยในเศรษฐกิจรวมทั้งการลดการนำเข้าจากยา จากต่างประเทศหรือว่าการใช้ยาที่เรา ไม่จำเป็นลดความจำเป็นในการใช้ยานะคะในกรณีของ คนที่ ยังไม่ได้ถึงกับขั้นที่เป็น โรคซึมเศร้านะคะก็จะทำให้ลดการนำเข้าซึ่งมูลค่าตรงเนี้ยนะคะของไทยก็จะทำให้ ลดค่าใช้จ่ายของประเทศนะคะเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะรวมทั้งเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับ คนไทยแล้วก็ทั่วไปแล้วรวมทั้งอาจจะไปเป็นถ้าเป็นไปได้คือถ้ามีบริษัทร่วมผลิตก็จะเป็น Product ที่จะนำไปสู่ในการที่จะ สร้างมูลค่าแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตให้ กับคนต่อไปค่ะ